เอาพร้อมหรือยังครับ พร้อมหรือยังครับ โอเคเราเช็คกำลังก่อน 1 2 3 4เราเช็คกำลังนะครับ ให้เขาเรา ตั้ง เราดึงมันมาให้เขาให้เราตั้งโอเคโอเค
ถ่ายรูปของแกหน่อยแกชอบภาพนี้
จุดที่หนึ่งหนึ่งจุดที่หนึ่ง จุดที่สองติ่งหูขวา จุดที่ได้ยังครับ จุดที่สามติ่งหูซ้าย จุดที่สี่ต้นลำคอขวา จุดที่ห้าต้นลำคอซ้าย จุดที่หกบ่าไหล่ขวา จุดที่เจ็ดบ่าซ้าย โอเค โอเคทีนี้เรามาดึงดูครับจุดที่หนึ่งโอเค นี่นะครับดูนะครับเป็นตัวอย่างนะครับขึ้น ลง ขึ้น ลงมาทางซ้ายมาทางขวาเขย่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 า เขย่าเขย่าดึงนิ้วนะครับเอาละครับดึงแล้วทิ้งครับเอาไป ทิ้งไป โอ้เอาขว้างไป เอาขว้างไป ทิ้งไปเลยเอาขว้างไป โอเค ได้ยังครับทีนี้สลับเอามือขวาของคนไข้เนี่ยชี้จุดที่หนึ่งเอามือซ้ายของคนไข้เนี่ยมาไว้ที่เก่าหัวเข่า โอเคเรามานวดขา ซ้ายก่อนโอเคครับ เขย่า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  หมุนขวาหมุนซ้ายก็ได้ หมุนซ้ายหมุนขวา หมุนข้อเท้า หมุนข้อเท้าหมุนซ้ายหมุนขวา โอเคแล้วก็ดึง โอเค ก็ดึงนิ้วขาครับพอดึงแล้วกล้อง ลุก ดึงทิ้ง ดึงทิ้งอันนี้ลงตามดีเลยดึงทิ้ง ดึงทิ้งโอเคมาข้าง มาเท้าขวา มาเท้าขวาเหมือนเดิมเลยครับ เขย่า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 หมุนซ้าย หมุนขวา หมุนข้อเท้า หมุนขวาหมุนเท้าเท้าหมุนซ้ายด้วย โอเคแล้วดึง อ้าว เนื้อเดินนิ้วเท้าเอา ทิ้งไป เอาทิ้งไป เอาขี้หมูขี้หมาทิ้งไป เอาทิ้งไป เอาทิ้งไปโอเค ทีนี้มาอยู่ด้านขวาด้านซ้ายของคนไข้ เหมือนเดิมครับ อ้าวเขย่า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 ขึ้น ลงซ้ายขวา โอเค เดินนิ้ว เอาคว่างไป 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 เอาคว้างไป โอเค
เดี๋ยวขึ้นไปบนเวทีนะ
จะเรียงครับ โอเคเอามือ ขวามือซ้ายของข้างนี้มาจับ ไหล่นี้โอเค
เป็นอะไรไม่ได้นอน ได้นอน
สลับข้าง สลับข้างเร็ว สลับข้าง โอเคขยาขยายาวยาวขึ้นลง ขึ้นลงจังบุมือทางซ้ายมือทางขวา โอเคเดินขว้าง ขว้างเลย แสดงครับ ทีนี้ รับสลับ เอามือซ้ายมาจับนี้แล้วก็ให้ มือขวากับมือซ้ายไว้ที่เอว สอดทางเอว ได้ยังครับ โอเค มาดึงนิ้วเอาเท้าซ้ายเขย่าเขย่ากัน เขย่าเขย่าเขย่ายาวยาวหมุนซ้าย หมุนขวา เอาดึงหมุนนี่ครับดึง เอาดึงเท้า ทิ้ง เอาทิ้ง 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 เอาทิ้งโอเค มาเท้าขวาโอเค โอเคเขย่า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  หมุนซ้าย หมุนขวา เอาหมุนข้อเท้าหมุนข้อเท้าหมุนซ้ายหมุนขวา เอาดึง เอา ดึงข้อเท้าดึงนิ้วเท้าเอา คว้างเลย เอาดังอีกแล้ว นี่ยังดังอีกเห็นไหม เห็นไหมดังกึกกึกกึกนะ โอเค ทีนี้ เราแขนซ้ายออกมา ขยับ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 ขึ้นลงขึ้นลงมาทางซ้ายมาทางขวาเอาโอเคดึงนิ้ว เอา เอาดึง เอา ดังหนีเลย โอเค ทีนี้เราสลับเอามือทาง มือซ้ายมาจับบ่าเหล็กโอเค เอาสลับสลับ ขยับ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 ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นเอาทางซ้ายทางขวาโอเคดึง อือ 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 อือทีนี้เรามาเช็ค โอเคทีนี้เรามาเช็ค เราเช็คจุดที่หนึ่ง จุดที่หนึ่ง ตั้ง มาทางนี้ ตั้งแบบนี้ ตั้งแบบนี้ ตั้ง จุดที่สองติ่งหูขวา จุดที่สามติ่งหูซ้าย โอเคจุดที่สี่ ท้ายทอยขวา จุดที่ห้าท้ายทอยซ้าย จุดที่หกบ่าไหล่ขวา จุดที่แปดเจ็ดจุดที่เจ็ดบ่าไหล่ขวาบ่าไหล่ซ้ายโอเคขวาโอเค ได้ยังครับ โอเคต่อไป ต่อไป ต่อไป ไม่ใช่เปลี่ยนคู่ ต่อไปท่าดึงหัวดึงคอ ใครมีผ้าขาวม้า ผ้าขาวม้ามีไหม
โตพอละ ดึงโตนี่พอละ2 3 7 ดึงเลย
แล้วเดี๋ยวก่อน นวดลำคอก่อนนวดลำคอให้มันคอให้คอมันเลื่อนมันนวดลำคอ เมื่อคนไข้ ไม่เกร็งแล้วก็ดึงเลย เมื่อคนไข้ไม่เกร็งเราดึงเลย ไม่ต้องกลัว เสร็จหรือยังครับ
จับคออกเอวเลย
เสร็จแล้วครับยังครับยังไม่ออกเอวครับดักคอหักคอเร็ว มาด้านซ้ายของไข้ 4-5 องศา 4-5 องศา และหันหน้าคนไข้ฝั่งตรงข้ามเราเอามือซ้ายอกต้นคอจับต้นคอ มือขวาอก